สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้จะเป็นหัวข้อของการโจมตีของตัวละครจะเป็น ห้าห้า นะครับผมผมได้จัดเซตตัวละครไว้แล้วโดยจะเป็นสายทีม damage เจอกับทีม สายแทงค์ละกันเนาะก็ตัวแทงค์ตอนนี้ผมจัดไว้นะครับผมจะมีอาคาอินุหนวดขาวหนวดดำ มันโก้แล้วก็เป็นไอมาเจลแลนนะครับผมซึ่งตัวละครห้าตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เป็นตัวแทงทั้งหมดนะครับผมผมจะใส่หินให้กับตัวละครเหล่านี้ทุกตัวนะครับผม ก็จะมีหินหมดพลังรวมมันอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่เนาะแล้วก็ตอนนี้ทีมที่ผมจะเอามาสู้ด้วยจะเป็นตัวละครที่ยืนแถวกลางนะครับผมก็คือหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสาย damage ละกันเพราะว่านี่เป็นตัวแท้งอันนี้เป็นตัวโจมตี damage ตัวสุดท้ายนั่นจะเป็นพวกสาย skill นะครับผมผมขอเรียกว่าสามสายนี้ละกันวันนี้จะเป็นหัวข้อของสาย damage เจอกับสายแทงเนาะก็สายตัว damage นี้ผมได้จัดเป็นโซโลจูโร่นะครับผมแชงคูดโดฟามิงโก ไอ ตาเหี่ยวมีฮอกกับซิลเวอร์เลลี่นะครับผมซึ่งตัวละครเหล่านี้เป็นตัวที่แบบโหดๆทั้งนั้นเลยก็เอาง่ายว่าโดฟามันไปควบคุมหนึ่งตัวอยู่แล้วโอกาสที่สาย damage นี้จะชนะมันมีเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยว่าสองฝั่งนี้ฝั่งไหนมันจะชนะก็ตอนนี้ฝั่งนี้ผมก็ใส่หินเป็นหินเลเวลเจ็ดครบทุกห้าตัวเหมือนกันนะครับผมพลังอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่น เลยก็เยอะกว่าฝั่งตัวแท้งในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าตัวแท้ง แปดแสนสองหมื่น อันนี้ แปดแสนหกหมื่น นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่า ลุย ลุยกันเลยนะครับผมอันนี้ผมลืม ลืมเปิดเสียงหรือเปล่าวะเฮ้ยเปิดอยู่นี่หว่าสักแป๊บหนึ่งอ๋อเปิดอยู่ โอเคครับผมนี่ดูไอโดฟามันมันเกียนตอนนี้โดฟามันควบคุมมาเจลแลนนะครับผม เรียบร้อยแต่โดฟาหายไปแล้วหนึ่ง มันโก้ก็ตายนะครับผมมันโก้อ๋อมันก็มีตายเกิด แต่ตัวอย่างเลลี่นี้จะเก่งมากนะครับผม เรียบร้อยตัวฝั่งตัวแทงน่าจะหลับไปนะครับผม damage ได้เปรียบนี่ว่า ก็มันไปควบคุมเป็นไอมาเจลแลนนะครับผมมาเจลแลนก็เป็นตัวที่แบบ ลด damage ของสายแทงได้ก็เรียบร้อยรอบแรกนี้แม่งแบบเหมือนขาดลอยทำไม ระบบเกมมันโหลดอย่างไรวะก็เรียบร้อยมันจะขาดลอยนะผมโหหนวดขาวก็สังเกต damage หนวดขาวนะครับผมเป็นตัวละครที่เยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวลุยรอบสองกันต่อนะครับผม รอบสองรอบสองกันต่อเลย หืมรอบนี้ควบคุมมาใครนู่นนี้จบเลยนะเนี่ย จบแล้วนะครับผมฝั่งตัวแทงนี้จบเลยคายนู่นนี้ต่อยทีมตัวเองตายหมดเลยอะ หมัดแรกต่อยหนวดดำนะครับผมโคตรขี้โกงเลยโดฟามิงโก้เนี่ย เฮ้ย หมัดสองต่อยไอมาเจลแลนโหถ้าไม่มีหนวดไอถ้าไม่มีคายนุช่วยต่อยนี้ผมว่า แย่เลยนะเนี่ยขนาดมีคายนุไล่เก็บทีละตัวแบบ ฝั่งตัวแท้งยังจะสู้ไม่ได้ไอฝั่งตัว damage ยังจะสู้ไม่ได้นะผม หืมหนวดขาวมันเหี้ยมจริงๆคายนุก็ไล่ต่อยทีมตัวเองตายหมดนะครับผม อืมตัว damage ก็ชนะไปอีกแล้วโหดู damage หนวดขาว โคตรเยอะนะครับผมอาคายนุแม่งแบบ มาลุมทีมตัวเองเฉยเลยรอบที่สามรอบสุดท้ายกันเลยนะครับผม รอบที่สามรอบสุดท้ายกันเลย ก็รอบนี้บังคับใครโหบังคับหนวดขาวจบแล้วบังคับแต่ละตัวนี่แบบบังคับตัวสำคัญมากเลย ก็ไม่แน่ถึงบังคับหนวดขาวก็จริงแต่ว่าหนวดขาวยังคงไปลดเลือดฝั่งตัว damage อยู่ นี่ดูดู ยังได้อยู่ยังได้อยู่เรามีใครนุไล่ต่อยหมัดเดียวหมัดเดียวอยู่ เรียบร้อยหลับไปสามแล้วตอนเนี้ย อือฮึ โซโลใส่หมัดเดียวเลย เรียบร้อยตอนนี้เหลือแค่แชงคูดตัวเดียวนะผมแชงคูดตัวเดียวว่ะ อย่างน้อยก็เหลือตัวร่างแยกของโดฟามิงโกอยู่ หมัดเดียวขอหมัดเดียวโหยรอบนี้ตัวแทงชนะนี่ว่าก็ถือว่าสูสีแต่ว่าหนวดขาวหลับไปก่อนแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงเป็นรอบตัดสินแล้วกันเนาะ รอบที่สี่นะครับผมโหยคู่นี้ตีกันอย่างนานนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวตัว damage กับตัวแทงนี่หว่าตัว damage กับตัวแทงเหลือสาย skill สาย skill นั้นก็จะขี้โกงหน่อยนะครับผมสาย skill เรื่องการตีคนอ่ะมันมีตัวแบบ skill จับเยอะออก skill ได้เยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโดฟามิงไอโดฟามิงโกอะไรล่ะเซนโงคุพวกคุซันพวกตัวคอนอะไรเหล่านี้มัน skill พวกควบคุม skill บังคับเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลยอ่ะ หืมทำไมแบบสายแท้งมันมาท้ายเกมนี้สายแท้งมันโหดจังเลย ก็มันไปบังคับมันโก้นะครับผม จบเลยนะเนี่ยไปบังคับมันโก้เนี่ย หืมเหลือแชงคูดตัวเดียวเอาเรื่องแล้วตอนนี้สายสายสายแท้งมันเป็นตัว late game หรือเปล่าวะก็สองรอบสุดท้ายสองรอบหลังเนี่ยตัวแท้งสายแท้งมันมานะครับสายแท้งมันมานะครับ หวดสาย damage นี่โหสาย damage สู้ไม่ไหวเลยเนี่ย เรียบร้อยรอบนี้น่าจะเป็นสายแทงอีกเหลือห้าตัวเลยอะ เหลือห้าตัวโอ้โหหนวดขาวแรงเกินเดี๋ยวมาดูรอบตัดสินรอบที่ห้านะครับผมโหคู่นี้ตีกันยาวเลยผมนึกว่าจะจบไปตั้งแต่สามรอบแรกแล้วนะครับ ดูรอบสุดท้ายบังคับใครรอบนี้โอ้โหบังคับเป็นมาเจลแลนเหมือนรอบแรกนะรอบแรกเราก็บังคับเป็นมาเจลใช่ไหมอ่ะน่าจะเป็นมาเจลแหละ นี่ หรือว่าสาย damage มันต่อให้วะเรียบร้อยโดฟาหลับไปแล้วหนึ่ง มาเจลแลนก็หลับไปแล้วโอ้โหตัวครอบคลุมตายไปก่อนเลยอะ หนวดดำนี้แบบไม่มีประโยชน์เลยอะของเต็ม late game นะครับผมหนวดดำออกดำมง damage ไม่ได้เลย เอาวะเหลือใครนุกับหนวดขาวก็โหดร้ายเกินพอแล้ว สองตัวยักษ์ใหญ่นะครับผมหนวดขาวกับไคนุ หวด หวดโซโลตายแล้วโอ้โหน่าจะเป็นตัวแทงชนะนะเนี่ย จบแล้วจบแล้ว หวดเฮ้ยดีนะคายนุต่อยตอนเปิดโล่ แชงก็น่าจะไม่รอดแล้วแหละเจอหนวดขาวหนวดขาวมันมีล้นเลื่อนเรื่อยๆด้วยอ่ะ อืม หมัดเดียวเรียบร้อยสรุปแล้วนะครับผมสายแทงพลิกกลับมาชนะเฉยเลยก็เป็นสายแทงชนะไปนะครับผมอันนี้ผมใส่ของเท่ากันแล้วของเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับผมสายสายตัว damage เนี่ยผมก็คัดกรองกับตัวที่ขี้โกงขี้โกงมาแล้วนะครับผมเพราะว่าเดอะฟามิงโก้อ่ะมันก็โกงตรงบังคับฝั่งตรงข้ามได้ตัวหนึ่งเนาะก็ตัวละครอื่นๆนี้ที่อยู่ในทีมก็ดีหมดนะครับผมตายเหี่ยวก็มี stun มีดูด mana มี damage ที่เยอะนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้ให้ดูตัวละครเนี่ยถ้าตัวอื่นจะไม่ดีเท่ากับห้าตัวละครนี้นะครับผมถ้าเป็นคิสรุมันก็ได้แค่ buff ก็จริงแต่ก็สู้ตัวละครที่อยู่ในทีมไม่ได้เลลี่ก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่มันแพ้อาไคนุกำหนดขาเพราะว่าอาไคนุอ่ะมันไล่ต่อยหมัดเดียวหมัดเดียวเพราะว่าทีมของไอสาย damage นี้มันไม่มีตัวไอ sup damage ก็คือพวกเปิดโล่พวกอะไรนะครับผมมันเลยตายง่ายหน่อยสรุปแล้วคลิปนี้สายแทงก็ชนะไปเนาะใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมก็รบกวนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็ช่องทางเพจก็อย่าลืมไปกดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปหรือว่ามีอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆเนาะสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้รอกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ